ก็เนี่ยเดี๋ยวเราสุดแค่ตรงนี้พอ
ถ้างั้นอันนี้ให้เขายืม
เราสุดแค่ตรงนี้
ก็ใช้อันนั้นของเขาไป
ไว้ดูแล้ว
เออนะพอ อ๋อ
อุ้ยดึงไปเยอะเลย
ดึงออกไปหน่อยดึงออกไปหน่อย
ขังไว้ไม่ให้มันออกอะ
อันนี้แปลงรอแล้วฮะ อันนี้เป็นภาคอะไรครับ
อ๋อ movie 3ครับ
movie 3
Dark of the Moon
Dark of the Moon
เดี๋ยวเราดูหน่อยว่า แล้วเขาขโมยกันประจำอยู่แล้วนะ หายไปอีกตัวไม่มีใครรู้หรอกใช่ ไฟไม่แข็ง
7 นิ้วลุง
มอนนี่รถ
กำลังเข้าตู้แล้วครับ เริ่มฮะ
ไม่ใช่
นี่คือ2ตัวจากภาค4ครับ หล่อมากๆครับโดยเฉพาะเฮาครับ อาวุธเพียบเลยครับ
นั่นรังนั้นน่ะรังปอนอ เปิดออกมาเพียบเลย
แต่จริงๆเรื่องหนึ่งก็จะเป็นคู่นึงมาก ไม่เพื่อไม่ให้มันนำมากไปใกล้จะจบแม่งดีตกน้ำ
ไม่แม่งไม่เล่นอะไร
อ๋อก็พี่อยู่เนี่ยว่า ปิดเขาอยู่
โอ้ดีแม่ง
โจ้ ปิดรังโจ้เลย
ไม่ใช่ก็ปิดเดี๋ยวเตรียมลุกขึ้นลง
พี่จริง
ภาพเยอะไปหน่อยครับ
ไปจากคนเป็นคนป่า
เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่
คนป่า
อย่าง
ใช่
เขาบอกว่า
transformers ตัวแรกที่ออกในภาคสองที่บอกคนป่า
นั่ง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 
ตัวอย่าง
เดี๋ยวดูกัน
นั้นจะเป็นเรื่อง
ไหนตะโกนไปถึงไหนท่าน
ตอนนั้นจะเป็นเรื่อง
นี้
ถึงไหน
พี่โหน่ง
ถึงคุณวุฒิใช่ไหม
ตากล้องนอนแล้วตากล้อง
ดูยังไงดี
นี่นะ
พี่หนุ่มนอนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงผม
อย่าหันไปนะ
เปิดตูดเลยเปิดตูดเลย
อย่าหันไปนะ
เปิดตูดเลย
ส่งออกตามออกไกลๆปิดทองหลังพระ
งานกะแล้วเล่น
ตากล้องแล้วตั้งลายอยู่ไหนวะ เดี๋ยวละจะละจะละเหรอ
หันดีๆ
นะพี่นงหันมาเร็วผมจะวิ่งแล้ว
เวลา
เร็วเร็ว
น่าเกลียด
เร็ว
ไม่เป็นไรหรอก ตัว
กดไลค์ เฮ้ยมัน พี่
เอาแฟลช